เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมก็มีเกมใหม่น่าเล่นมาฝากกันอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าเกมนี้โคตรแจ่มโดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า Dragon Traveler นั่นเองนะครับโดยอย่างที่เห็นนะครับว่าเขาเป็นเกมแนวภาพสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นเลยนะและที่สำคัญเนี่ยระหว่างการเล่นเกมนะครับเขาจะคอยใส่ฉาก cutscene ตัวอนิเมะสาวๆแบบแจ่มๆมาให้เราด้วยซึ่งบอกเลยว่างานโคตรดีครับผมแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเรื่องของแจกนั่นเองเกมที่เรียกได้ว่าแจกของแบบกระหน่ำขนาดนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้แทบไม่มีแล้วนะแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเขาจะเปิด close beta ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับนั่นก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยแหละแต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันไว้ก่อนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น App Store นะครับหรือว่าจะเป็น Play Store เนี่ยเรียกได้ว่าเล่นกันได้ทั้งสองระบบเลยนั่นเองและแน่นอนนะครับว่าลิงก์การลงทะเบียนเนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับโดยในช่วง Close Beta นี้นะครับเขาจะมีการแจกของให้เราเนี่ยมากมายเลยนะเรียกได้ว่าให้เราเนี่ยทดสอบเล่นกันได้แบบจุใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรที่ได้จากการเติมเงินเนี่ยเขาแจกมากกว่า สามหมื่น เพชรเลยนะครับรวมไปถึงตั๋วสุ่มตัวละครสาวๆสวยๆเนี่ยเขายังแจกมากกว่าพันใบให้เราสุ่มเล่นกันด้วยและบอกไว้ก่อนนะว่าตัวละครสาวๆแต่ละตัวในเกมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะโต้ตอบพูดคุยกับตัวละครนะครับเอาง่ายๆก็คือจีบตัวละครสาวๆในเกมนั่นแหละทีนี้เนี่ยผมว่านะครับเรามาดูในส่วนของตัวเกมกันบ้างดีกว่านี่เป็นไงภาพอย่างแจ่มอันนี้คือของจริงเลยนะเป็นภาพตัวละครอนิเมะแบบนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับไม่โอ้โหบอกเลยว่าอย่างแจ่มครับเจ๊โอ้โหดูตัวอื่นบ้างดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูเจ๊ซะก่อนแต่ละคนโอ้โหบอกเลยนะผู้ชมว่าเป็นเกมที่โคตรดีทีนี้เนี่ยเรากลับมาที่ตัวเจ๊กันต่อนะครับโดยอย่างที่เห็นนะครับว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถอัพเลเวลได้นะแล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มดาวได้ด้วยนะครับรวมไปถึงสามารถสวมใส่อุปกรณ์แล้วก็ยังมีระบบตีบวกอุปกรณ์ที่สวมใส่ด้วยและนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอัพตัวละครตัวไหนไปแล้วแล้วต่อไปในอนาคตเราไม่ได้ใช้ตัวนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถเอาตัวละครตัวนั้นมา reset เพื่อดึงทรัพยากรคืนได้อีกด้วยนะครับรวมไปถึงตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขายังมีระบบเปลี่ยนคลาสอีกด้วยแต่ว่าเจ้าการเปลี่ยนคลาสเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่เปิดนะอาจจะต้องเล่นระบบเนื้อเรื่องเพิ่มเติมไปอีกนั่นเองนะครับและอย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยสายฟรีเล่นได้แน่นอนเพราะว่าทุกเมนูในเกมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแจกเพชรกันแบบกระหน่ำครับผมนี่ดูซะก่อนแต่ละอันไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเขาแจกเพชรหมดเลยนะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยในส่วนรูปแบบการเล่นกันบ้างดีกว่าเนาะก็คือเกมจัดทีมเนี่ยครับซึ่งเราเนี่ยสามารถจัดทีมตัวละครได้กึ่งกึ่งแนว turn-based นั่นแหละแต่ว่าตัวละครเนี่ยจะวิ่งตีแบบ auto เลยนะครับเราสามารถที่จะตั้งค่าเลือกกด skill เองก็ได้หรือว่า auto ก็ได้รวมไปถึงเนี่ยครับต่อให้เราไม่ได้เล่นมันเลยเนี่ยเราปล่อยให้ยืนทิ้งไว้ใน map เฉยๆแบบนี้นะมันก็จะมีพวก monster โผล่มาจากป่าตรงจุดที่เรายืนเลยนะครับซึ่งป่าแต่ละเขตพื้นที่เนี่ยก็จะมี monster ที่ไม่เหมือนกันด้วยอย่างเช่นแถวนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นพวกบรรดาแก๊งโพลิงทั้งหลายนะครับและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเราเนี่ยเจอผู้เล่นอื่นใน map ด้วยมีวิ่งโผล่มาแวบๆเหมือนกันนะครับโดยการโจมตี monster เองแบบอัตโนมัติแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆมันก็เหมือนกับพวกระบบ idle เนาะก็คือเกมที่มัน เอ เอฟ เค ได้นั่นเองนะครับซึ่งนี่พอเรากดกล่องสมบัติด้านล่างนะเราก็จะสามารถรับทรัพยากรนะครับที่ตัวละครเรายืนฟาร์ม monster อยู่ที่นั่นแหละยิ่งเราไปฟาร์มด่านสูงๆเนี่ยทรัพยากรที่จะได้ต่อชั่วโมงมันก็จะเยอะมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินในเกมเนี่ยครับเป็นแร่ที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่รวมไปถึง อี เอ็กซ์ พี เนี่ยได้ทั้งหมดเลยด้วยและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยครับเขาก็ยังมีในส่วนของระบบกิลอีกด้วยนี่บอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เรา add เพื่อนกันได้ด้วยนะส่วนระบบกิลของเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเด็ดเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวละครของเราเนี่ยไปวางไว้ให้เพื่อนๆในกิลเนี่ยจ้างไปช่วยเล่นผ่านด่านได้ด้วยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมยิ่งตัวละครเลเวลสูงหรือว่าตัวละครเราโหดเท่าไหร่เนี่ยค่าจ้างที่เพื่อนเราต้องจ่ายให้กับเราเนี่ยก็จะยิ่งแพงขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึงเนี่ยครับในกิลเนี่ยยังมีระบบประมูลด้วยแล้วก็ยังมีระบบบอสกิลด้วยนะครับนี่การต่อสู้กิลนะมี war guild หรือก็คือสงครามกิลนะครับมีร้านค้ากิลด้วยนี่โอ้ยโดยการตีบอสกิลเนี่ยก็ไม่ได้ตีให้บอสตายนะแต่ว่าจะเป็นการตีลดหลอดเลือดเพื่อเอา damage ไปเรื่อยๆนะครับก็คือแข่งทำ damage นะครับว่าใครเนี่ยทำ damage บอสได้เยอะกว่ากันนี่จัดไปดีครับเจ้ามังกรยักษ์ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับว่าบอสกิลเนี่ยจะมีหลอดคะแนนแดงๆอยู่ด้านบนเนาะซึ่งถ้ามันเต็มหลอดเนี่ยก็คือเป็นหลอด damage เรานั่นแหละเราจะได้กล่องสมบัติตามที่เขากำหนดไว้ที่หัวหลอดด้านบนเลยนะครับทีนี้ต่อมานะครับนอกจากระบบกิลแล้วเนี่ยเขายังมีระบบสุ่มกาชาด้วยนี่โอ้โหบอกเลยว่าสาวๆเกมนี้โคตรแจ่มจัดสักหน่อยดีกว่านี่จัดไปทีเผลอผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะโดนคลิปจะติดเหลืองไหมเนี่ยจัดไปดินี่สุ่มอลังการซะด้วยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะผู้ชมเหมือนจะมีสีทองโผล่มาตัวหนึ่งขอดูหน่อยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยวนะเอฟเฟกต์แบบนี้โอ้โหได้ตัวหน้าตู้โอ้โหสุ่มทีเดียวกูได้เลยวะนี่ท่านผู้ชมดูอาเจซะก่อนโอ้โหบอกแล้วว่าเกมนี้แม่งงานโคตรดีและนอกจากตัว อี เจ นี่แล้วเนี่ยก็ยังมีตัวอื่นที่อยู่หน้าตู้อีกเพียบเลยนะครับและแน่นอนนะครับว่าตั๋วสุ่มหรือว่าเพชรเงินเติมที่เราต้องเอาไปซื้อตั๋วสุ่มเนี่ยทางตัวเกมเขามีแจกให้อยู่แล้วนะหรือต่อให้เปิดเป็น Open Beta เนี่ยเกมนี้เขาแจกหนักกันอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าเราไปดูในส่วนของฟรีของแจกกันเลยดีกว่า เริ่มจากกิจกรรมเปิดเซิร์ฟนะครับใน login เจ็ดวันแจกตัวละครสูงสุดนะครับเป็นระดับ เอส เอส อาร์ เลยด้วย ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้ของแจกอย่างอื่นไปด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั๋วสุ่มแล้วก็พวกของที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้แจกเปล่าๆนะเขาจะมี quest ง่ายๆให้เราทำในแต่ละวันนะครับทั้งเจ็ดวันเลยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น quest แบบโคตรง่ายที่เราต้องเล่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเพื่อนสักคนหนึ่งลงด่านสักด่านหนึ่งอัปเกรดตัวละครเวลสองเวลอะไรประมาณนี้นะเอาจริงๆนะก็คือเราเล่นเกมไปปกติเนี่ยแหละยังไงเราก็ผ่าน quest พวกนี้อยู่แล้วนะครับและนอกจาก login เจ็ดวันแล้วนะครับเขายังมีพวกกิจกรรมพิเศษอีกด้วยนี่กดเข้ามาดูหน่อยสิมีฉลองเปิดเซิร์ฟนะครับอัญเชิญบ้าคลั่งแล้วก็สัญญาต้นไม้โลกเริ่มจากการดูฉลองเปิดเซิร์ฟก่อนเลยนี่ขอชมหน่อยอันนี้เนี่ยโอ้โหมีกิจกรรมย่อยด้านในอีกนะโดยหลักๆเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ากิจกรรมทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันก็จะเป็น quest ง่ายๆในเกมที่เราต้องผ่านอยู่แล้วเนี่ยแหละแล้วเขาก็จะแจกของรางวัลให้กับเรานะครับนี่อ่ะยกตัวอย่างเจ้าตัวนี้จัดเข้ามาโอ้โหกิจกรรมย่อยมึงเยอะมากเดี๋ยวนะนี่มันตู้ไอเทมที่เราต้องใช้เติมเงินนี่หว่าแต่ว่าท่านผู้ชมที่ไม่ได้เติมเงินเนี่ยก็ต้องเข้ามาที่หน้านี้ทุกวันนะครับเพราะว่านี่เขามีกดรับฟรีแบบทุกวันแบบไม่ต้องเติมเลยด้วยโอ้โหเดี๋ยวนะและยังมีพวกพาร์ทรายเดือนนะครับนี่อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ถือว่าถูกนะท่านผู้ชมถ้าเทียบกับเกมอื่นเนี่ยรายเดือนนี้ถือว่าถูกแต่ว่าผมเห็นอะไรแวบๆว่าโปะเข้าไปหนึ่งทีที่ด้านบนโอ้โหอันนี้เป็นพาร์ทแบบถาวรครับผมเรียกได้ว่าเติมทีเดียวเนี่ยจบเลยนะครับซึ่งสิ่งที่เราจะได้จากตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตั๋วอัญเชิญนะครับได้ทุกวันวันละห้าตั๋วแต่ว่าเติมครั้งแรกเนี่ยเอาไปเลยสามสิบตั๋วนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีพวกเมนูอื่นๆอีกอันนี้เนี่ยจะเป็นพวก season pass เนาะแต่ว่าจะมีแถวเติมที่อยู่ด้านล่างนะครับแต่สายฟรีเนี่ยนี่กดรับไปเลยแถวบนฟรีครับผมตั๋วสุ่มมาอีกแล้วและนอกจากนี้เนี่ยขยับมาที่ด้านข้างนิดนึงนะครับก็จะแจกเพชรเหมือนกันมีทั้งสายเติมด้านล่างกับสายฟรีด้านบนนะครับนี่แบบนี้เลยเรียกเอาจริงๆนะคือทุกเมนูเนี่ยมันมีของสายฟรีหมดเลยนั่นแหละซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับทีนี้ต่อมามาขอดูอย่างอื่นหน่อยอันนี้เป็นการเดินอ๋ออันนี้เป็น quest เนาะเราดูไปแล้วนะครับนี่เสริมรายวันคืออะไรวะขอดูหน่อยสิเจ้าตัวนี้เนี่ย login เจ็ดวันแต่ว่าเป็นคนละส่วนกับ login ด้านหน้าที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับมี login เจ็ดวันสองอันแล้วนะซึ่งอันนั้นเนี่ยแจกตัวละคร เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยโอ้โหไม่ต้องทำ quest ไม่ต้องอะไรเลยแค่ login ปุ๊บกดรับของได้เลยครับผมและที่สำคัญเนี่ยเขาแจกของโอ้โหดูซะก่อนแต่ละอันแจกเพชรอย่างนี้ หนึ่งพัน แต่ที่เด็ดเนี่ยก็คือวันที่เจ็ดนะครับเขาจะให้เราเลือกสุ่มตัวละครฮีโร่ระดับ เอส เอส อาร์ ได้หนึ่งตัวนะครับเป็นตัวไหนก็ได้ในเกมแต่ว่าสุ่มนะและนอกจากนี้นะครับเขายังมีในส่วนของการเช็คชื่อรายวันด้วยอันนี้เนี่ยรับของฟรีไปเลยนะครับเป็นรายวันแบบหนึ่งเดือนนั่นเองแล้วก็เดือนหน้าก็จะเปลี่ยนเซตใหม่มานั่นแหละต่อมานะครับสัญญาต้นไม้โลกเจ้าตัวนี้เนี่ยโอ้โหเป็นการแจกเพชรแบบเพียวๆครับผม นี่เขาจะมี quest ได้ทำนะเราก็ทำเสร็จกดรับไปดีครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีไล่ตามดาวมีสมโอ้โหเดี๋ยวนะแม่งแจกเพชรหมดเลยและยังมีแจกตัวละครพิเศษเป็น เอส เอส อาร์ แบบ อี เอ็กซ์ ท่านผู้ชมสังเกตที่ด้านบนเป็น อี เอ็กซ์ เลยนะครับเรียกได้ว่าแจ่มจัดเจ้าตัวนี้เนี่ยน้องก็ชื่อว่าเจ้าแห่งทะเลโพไซดอนนั่นเองแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงนะไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าถ้าได้ตัวจริงมาเนี่ยแอนิเมชันน้องก็จะขนาดไหนนะครับเอาเป็นว่าผมสรุปภารกิจนี้ให้ฟังดีกว่าก็คือผมไปนั่งบวกมาแล้วล่ะเพชรที่เราจะได้จากกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณ สี่หมื่น เพชรเลยนะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงเกือบลืมไปเลยนะครับก็คืออย่างที่บอกเนาะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะเปิด close beta นะครับหลังจากจบ close beta เนี่ยเขาจะรีตัวละครรีเลเวลรีไอเทมรีของทุกอย่างออกหมดเลยนะฮะแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาจะไม่รีให้เรานะครับนั่นก็คือการเติมเงินที่เราเติมเพชรเข้าไปในเกมนั่นเองเอาง่ายๆนะครับกิจกรรมเติมเงินตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเติมเงินช่วง close beta นะแล้วตอนเปิด open beta เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะแจกตั๋วสุ่มให้เราเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แจกเพชรคืนเพิ่มอีก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเติมตอนนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับคุ้มยิ่งกว่าตอนเกมเปิดอีกนั่นแหละและนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีบอกด้วยนะครับว่าถ้าเติมเงินผ่านช่องทาง Official นะครับจะได้โบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น Voucher นะและเมื่อเติมเงินครั้งแรกเนี่ยจะได้โบนัสเพิ่มไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีนี้เนี่ยต่อมาเรามาดูเมนูการผจญภัยกันดีกว่านะครับซึ่งบอกเลยว่ากิจกรรมในเกมเยอะมากแต่ว่ามันจะมีบอกนะครับว่ากิจกรรมตัวไหนจะเปิดตอนเราผ่านเนื้อเรื่องหลักบทที่เท่าไหร่นะครับนี่เขาบอกไว้ชัดเจนเลยนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าอันที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือการไต่หอคอยนั่นเองนี่เจ้าตัวนี้อันแรกเลยครับผมจัดไปสวยๆโดยเจ้ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยหลักการของมันง่ายมากเพียงแค่เราจัดทีมตัวละครนะครับแล้วก็สู้กับ monster ไต่ชั้นไปเรื่อยๆเหมือนกับไต่หอคอยร้อยชั้นนั่นแหละและแต่ละชั้นที่เราผ่านเข้าไปเนี่ยของรางวัลรายวันนะครับก็คือเจ้าที่อยู่ขวามือด้านบนเนาะได้หินวิญญาณอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ก้อนต่อวันนะครับยิ่งเราผ่านชั้นสูงหินที่ได้ต่อวันก็จะยิ่งมากขึ้นด้วยนั่นเองเรียกได้ว่าในช่วงวันแรกๆที่เกมเปิดเนี่ยใครสามารถผ่านไปชั้นสูงๆได้ก่อนนะครับมันก็จะได้เปรียบเรื่องทรัพยากรในการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะผู้ชมเอาเป็นว่าทดสอบลุยกันหน่อยดีครับโดยอย่างที่เห็นนะครับว่าจากต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราจัดทีมก่อนเนาะจะเอาตัวไหนวางตำแหน่งไหนนะครับนี่สามารถกดค้างแล้วก็สามารถที่จะดูได้นะว่าตัวละครตัวไหนใส่อุปกรณ์อะไรบ้างอัพ skill อัพ stat ไปขนาดไหนแล้วนะครับรวมไปถึงเรื่องการย้ายตัวละครเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับนี่เห็นไหมกดค้างไว้แล้วก็ลากได้เลยจะให้ไปวางตำแหน่งไหนนะครับแต่ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าด้านหลังของผมเนี่ยมันจะมีมังกรแดงๆบินอยู่นี่เจ้าตัวนี้เลยซึ่งมันก็คือตัวละครหลักของผมนั่นเองโดยเราเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวหลักจริงๆเนี่ยมาเล่นได้นี่แบบนี้เนี่ยครับตัวผู้ชายหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นร่างมังกรก็ได้ไม่แบบนี้ครับผม ซึ่งเจ้าร่างมังกรที่ว่าเนี่ยมันจะมีหลายร่างเลยนะ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้เพิ่มดาวได้นะครับ กดเริ่มไปดีครับนี่เสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามังกรผมเนี่ยจะ buff ให้กับทีมนะครับ แล้วทีมผมเนี่ยจะไปสู้อัตโนมัติเลยนะ เราสามารถกดเร่งความเร็วได้นะครับ หรือว่านี่ตั้งค่า auto ก็ได้ด้วยเหมือนกัน และยังไม่หมดนะผู้ชม เจ้าเกมตัวนี้เนี่ยไหนๆก็มีระบบกิลด์แล้วระบบ add เพื่อนแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เจ้าระบบ arena นั่นเองโอ้โห แต่อย่างที่เห็นนะครับว่า arena เนี่ยเป็นแค่หนึ่งในเมนูการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับเขายังมีระบบต่อสู้แบบอื่นอีกเพียบเลย แต่ว่ายังไม่เปิดนะ เอาเป็นว่าลุยจาก arena ก่อนเลยก็แล้วกัน โดยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเป้าหมายได้นะครับนี่อยากจะสู้อยากจะลุยกับใครนะครับ ก็จัดได้เลย
報いを受けなさい。影のごとく。不意をつけ。
เอาเลยครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเกม Dragon Traveler ที่กำลังจะเปิด Close Beta ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่า iOS เนี่ยได้หมดเลยนะครับ โดยลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี่แหละ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับผม